จริงๆร้านก็เกิดมาเพราะว่าที่บ้านเลยแหละว่าที่บ้านอยากทำแล้วเรากับพี่สาวเองก็เลยจับมือลงมาช่วยกันทำบนพื้นที่แห่งตรงนี้นะครับก็เลยได้เป็นร้าน Daughter and Son มา จุดเด่นของร้านเราก็อยากให้แบบชูเรื่องของความเป็นครอบครัวเหมือนกัน สามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้บน space ตรงนี้ครับที่เราชูก็คือเป็นเรื่องของเบเกิลเนาะเบเกิลแฮมชีสโดยใช้เป็นเบเกิลงา ก็จะมีbig plate นะครับที่จะเป็นเหมือนอาหารเช้าสลัดเนาะก็จะเป็น burrata สลัดเบเกิล apple cinnamon ครับส่วนเครื่องดื่มเราก็ใช้วัตถุดิบแบบ local เนาะเราเอาตัวบิงจากสวนหลังบ้านของเราเองมาปั่นคู่กับกาแฟเนาะแล้วก็จะมีเมนู pink matcha sparkling ครับมะม่วงหาวมะนาวโหใส่กับโซดาแล้วก็ on top ด้วยชาเขียวเข้มๆ เป็น signature เลยก็คือเป็น dirty ครับ เป็นกาแฟใช่ไหมครับ ที่ on top อยู่บนครีมสด ลูกค้าที่เข้ามาก็จะมีหลาย generation เลยบางทีมากับลูกกับครอบครัวใช่ไหมครับเพราะเราก็วางแผนไว้ว่าอย่างมีทาง slope ในร้านเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถนั่งรถเข็นมาได้ด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดเลยก็เป็นกลุ่มที่แบบมีสัตว์เลี้ยงเนาะก็เขาก็สามารถพาน้องหมามาวิ่งเล่นในสวนได้ แล้วก็หากมีรถเข็นหรือว่ามีกระเป๋าดีๆที่ปิดกั้นมิดชิดเนี่ยก็ให้เข้ามาในร้านได้ครับเราเปิดร้านข้างๆร้านเผ็ดเผ็ดกราวเนาะเราก็คิดว่าเราจะมีโปรเจกต์บางอย่างร่วมกันแหละอาจจะเป็นตลาดกิจกรรมกลางแจ้งบางอย่างที่เราทำร่วมกันกับเผ็ดเผ็ดนอกจากนี้แต่สิ่งที่ Daughter and Son วางแผนไว้เลยเนี่ยก็คงจะมีพวกคลาสหรือพวกการจัดอบรม หรือแบบกิจกรรมสำหรับเด็กและครอบครัวเนาะง่ายๆสุดเลยก็สามารถปักหมุดมาได้ที่ร้าน Daughter and Son สาขาคลองลัดมะยมนะครับโดยร้านเนี่ยก็จะอยู่แบบเป็นพื้นที่ของเราเองนะครับแต่ว่าอยู่ติดกับตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้มาเที่ยวตลาดคลองลัดมะยมด้วย